ตอนนี้ นี่นี่พา พามาจุดชมวิว อ่า อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ดูดิ ดูหมอก จัดเต็มมาก อ้าปากกินหมอกได้เลย
ถึงว่าเดี๋ยวมัน
จีจี เอ๊ะจีถ่ายตรงนี้ฮะ
เฮ้ยทำไมเหมือนภาพวาดจังวะ
เหมือนไหม
ดูภาพถ่ายเหมือนภาพวาดมากเลย
จีต้องใส่ถุงมือใส่ถุง
เอาเสื้อผ้าเนี่ย
เอาเอาเสื้อพ่อเลย
เออพอร้อนลูก พอร้อนเอาลองใส่ดูแล้วจะอุ่นตอนไปดูที่เขาขายอะไรน่ะ
ขายไอ้นี่ไง
หนูไม่ได้หนาวหนูหมาแค่มืออะ
อ่ะใส่นี้ไปก่อนเดี๋ยวจะเย็นขึ้นเองมาอุ่นขึ้นเองมา ใส่มันแบบให้มันคุมมือ
เยอะแยะเยอะแยะพ่อไม่ได้ปิดไฟรถ
เออดีแล้ว
เออลูกแม่อยู่ที่ไหนเนี่ย มีร้านค้าอยู่ด้วย ไม่รู้เขาขายอะไร พ่อเป็นน้ำเต้าเหรอ
มันมันไม่เห็นอะไรเลยข้างหลังนะอ๋อ
ถ้าเป็นหมอกแบบจัดเต็มมาก ก็พ่ออยู่ในหมอกเลยนะเนี่ย
มันจะใส่ป่ะ
<laughs>
อ้าวไป
พ่อลูกเขาถ่ายด้วยกัน โอเค